ชาวเซเวีย
Impostor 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 crewmate พ่อของตาย crewmate แล้ว ไม่
กูได้เป็นอะไรวะเนี่ย
เรียบร้อยเฮ้ยไม่เห็นเหรอ
เดี๋ยวครับกู
อ้าว
อยู่ห้องนี้เว้ยเออใช่กูอยู่ห้องแอดมินกูไม่รู้นะ แต่ที่สงสัยตอนแรกอะกู ตอนที่กูจะขึ้นไปอัพโหลดอะเออทำภารกิจอัพโหลดกูเห็นไอ้หยกเดินลงมาเว้ยแต่ไม่รู้ไปไหนนะกูไม่รู้เหมือนกันพอทีนี้กูมาห้องแอดมิน
กูไปซ้ายกูไปซ้ายกูไปซ้าย
เออเออกูจะมาห้องมาห้องแอดมินเพื่อมาอัพโหลดกูไม่รู้ว่าศพแอมอยู่ตรงไหนแต่มันขึ้น report กูกดปุ๊บแอมปุ๊บกูโดน
อ่าฮะ
กูโดน
กูอยู่ทางซ้ายอ่ะกูอยู่ตรงห้องไอ้นี่เลยยังไม่ไปไหนเลยกูวิ่งไปอันนึง
อยู่ไอ้ตรง ยิงปืนอ่ะ ไปตรงที่ยิงปืน
ตรงที่ปืนยิงหินในอวกาศอะเหรอ
ไม่กูกำลังจะเดินไปห้องไอ้เนี่ยไอ้ห้องไอ้ที่มันขับยานอ่ะ กูเดินไปทางไอ้ห้องยิงปืนอยู่
แต่กูอยู่ตรงนั้นนะ
กูยังไปไม่ถึงเลยกูอยู่ตรงเนี้ย
กูอยู่ตรง O2 อ่ะกูกำลังเก็บใบไม้อยู่
น่าสงสัยอะ
น่าสงสัยอ่ะ
อย่างเงี้ยเพื่อนกูตายฟรี
กูตายฟรีเออกูก็ตายฟรีจริง นี่กูกำลังรูดบัตรเพลินๆเลยกูตายได้ยังไงครับเนี่ย นั่นไงเรียบร้อยหยกเดินขึ้นมาดูแล้วลูก
ใครเจอ
กูเจอเพื่อนอยู่ตรงห้องไอ้นั่นอ่ะห้องที่มันเป็นไอ้นั่นอ่ะ
ตรงไหน
ที่รูดบัตรอ่ะสแกนบัตรอ่ะ
เป็นอะไร สแกนบัตรใช่ไหม
มึงอยู่กับใคร
ห้องแอดมินใช่ไหม
ใช่
อ่าฮะ
มึงอยู่กับใคร
กูวิ่งลงมาดูห้องไฟเพราะว่าตอนแรกกูอยู่ห้องแอดมินแล้วดูว่าใครจะหายไปพอกูดูสักพักหนึ่งตรงห้องไฟอยู่ดีก็มีคนหายไปคนหนึ่งกูเลยวิ่งลงมาเช็คแล้วทีนี้ไอหยกก็เดินสวนกูไป กับไอโน้ต
กูมาไอ้นี่มาตรง AO2 อะไรอ่ะ กูเดินมาทางนี้
อ่าฮะ
สุดกูเห็นไอ้อาร์มอยู่ในห้องไฟใช่ไหม
ใช่แล้วก็กู
ตอนกูจะวิ่งออกมา
อือหือ
เนียนจัดเลย
ก็วิ่งขึ้นมาใช่ไหมกูวิ่งขึ้นมา แก้ไฟตรงไอ้นั่นก่อนถึงห้องแอดมิน
โคตรเนียนเลย
แล้วกูก็ขึ้นมาปุ๊บ
ไม่ใช่กูอะถ้าโหวตกูคือแพ้เลย
ใครอ่ะ
เพราะว่ากูเป็นคนดูแอดมินแทนในแอมแล้ว
เดินเร่ร่อนอย่างเดียวอะ
เจ๋งเจ๋งจิ๊บจิ๊บจิ๊บ
แต่ตรง
self report อีกแล้ว
เรียบร้อยแน่มึง
<laughs>
เรียบร้อยแน่มึง
ไอ้เหี้ย
เอาล่ะ
อ้าว ไม่ใช่
ตอนนี้
เอาละ
เอ็นดู
ใครอยู่ตรงไหนกันบ้าง
กูอยู่ห้องอัปโหลดไฟล์ห้องแอดมิน
อยู่
กูอยู่ตรงไอ้ที่ยิงปืนกำลังจะไปกดไอ้ตรงสายไฟอะไรไม่รู้
อ่าฮะ
อยู่บนสวรรค์นะ
ไอสัตว์ไอ้พวกกู
อ้าวพี่ อ้าวผีที่เราพูดสวัสดีครับ
แล้วตอนที่ไอ้โน้ตตาย
หนาวเหลือเกิน
ไอ้ข้าวอยู่ห้องยิงปืนใช่ไหมหรือว่าห้อง O2 O2 ใช่ไหม
โอทู
O2 แล้วคนที่เจอก็คือไอ้หยก
ใช่แล้วกูวิ่งขึ้นไปพอดี
ใช่
ใช่เพราะว่ามึงขึ้นไปพอดีและกูก็เดินลงมาก่อนไอ้หยกเพราะแต่กูเดินลงมาไม่เห็นไอ้โน้ต ซึ่งตอนกูลงมาตอนห้อง storage ปุ๊บกูเห็นไอ้โน้ตเดินผ่านกูไป
อืม
และคนที่เดินตามไอ้โน้ตไปก็มีแต่ไอ้หยกคนเดียว
เอ้ยกูรู้นะเว้ยว่าเป็นใครอ่ะ
เอาไง
ไอ้คนที่มันไม่เข้าพวกอ่ะ
คุณ
ไอ้ข้าวเหรอฮะ
กูโหวตไอโยกไปแล้วอะ
ปวดมึงแล้วกัน เพราะว่ามึงไม่ค่อยบอกอะไรรายงานอะไรเท่าไหร่ใช่ป่าววะ
เก่งมากครับ
อาชีพมาเซ่
เก่งมากครับเก่งมากเลยครับคุณ
สวัสดีครับ
สัตว์เนี่ย
เก่งที่สุดเลยครับปรบมือครับปรบมือปรบมือครับรอเฮียอะไรอ่ะปรบมือดิ
ถูกป่ะ หลักฐานอันน้อยนิดอะหลักฐานอันน้อยนิดอะ
เลย
เฮ้ยกูปรับมุมมองให้มันเยอะกว่านี้ดีกว่า
ไอ้ไปโอ
โอเคโอเค
อีกทางฝั่งนึงน่ะตรงทางยิงปืนอ่ะ
เฮ้ยปิดไมค์ปิดไมค์ปิดไมค์ เอาละ โธ่โหย ไฟ เฮ้ยตามมาสองคนเลยตามมาคนเดียวพอแล้ว ไม่ได้เฮ้ยแต่ค่าตอนนี้ไม่ได้ถ้าตอนนี้มันจะมีผล มันจะมีผล เก๋มากันเยอะๆ3-4 คนน่ะดี ฮี
แข็งแรงมากครับ
ข้าไม่ทัน ในเนี้ย หนึ่งในห้องไฟเนี่ยจะมีคนเป็น มาเราจะซื้อใจโน้ตเพื่อที่จะ พอมันเชื่อใจเราเราก็จะสบายชิล เพราะฉะนั้นเราจะไม่ฆ่ามัน ก็ต้องเสร็จละ เพลงนี้เราจะยังไม่ฆ่าใคร แต่จะสร้างความวุ่นวาย กดผิด เชี่ยเฮ้ยเกือบแล้ว ไอ้โน้ตไปไหนเราต้องมาซื้อใจโน้ต ไม่งั้น เราจะซื้อใจโน้ตไง นี่ไงโน้ต มายังเดี๋ยวนะขอทำตรงนี้ก่อนนะโน้ตนะ กูดูโอเค หยดไฟ กึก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 เจึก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 เสร็จละไปไปเถอะ ไอ้โน้ตจะเชื่อใจเราละ โอเค ไปเราจะไป สร้างความปั่นป่วนกันดีกว่า เช็คคนเช็คคน อ๋อ
ไม่มีใครตาย
ไม่มีใครตายเลยเหรอเฮียกูเสียฟรีไปหนึ่งอัน
ไม่มี
ไม่มี
โถย
แอมเดินกับกูนะเพื่อน
แต่ ได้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 เลยได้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 เลย
ไม่เดินกับกูนะเพื่อน
แต่คนที่กูสงสัยมีแล้วคนหนึ่งที่กูสงสัยนะ
ใคร
ไอหยก
ทำไมถึงคิดว่าเป็นนายกวะ
เพราะว่าไอหยกมันเดินไปคนเดียว
อ๋อเดินคนเดียวแบบไม่กลัวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ตอนเริ่มเล่นเกมมาคือมันเดินไปด้านซ้ายคนเดียวส่วนพวกเราไปด้านขวากันหมดเลย
อ่า
เพราะว่ากูลงมาดูห้องแอดมินอยู่
อือฮึ
ตอนนี้กูมั่นใจได้แล้วว่ามึงกับไอ้โน้ตไม่น่าจะเป็นไม่น่าจะมีสิทธิ์เป็นได้แต่ว่ายังมีสิทธิ์อยู่นิดหน่อย
โอเคมีสิทธิ์นิดหน่อยด้วยเหรอ
เอ้า
ไม่กูว่าเดินกันสองคน
ก็เผื่อแบบว่า ไม่ก็เผื่อแบบว่า
แล้ว
impostor ตีเนียนอยู่กับคนไงแล้วพอแบบว่าเอ้ยไอ้เหี้ยกูไม่ได้เป็นคนทำกูอยู่กับไอ้โน้ตตลอดอะไรประมาณเนี้ย
เอ้า
อ๋อซื้อใจว่างั้น
อืม คือใจประมาณนั้น
ถูกต้องแล้วล่ะ
แล้วซึ่งคนที่กูดูก็คือน่าจะเป็นไอ้อะไรวะไอ้หยกเพราะว่ากูอยู่กับไอ้ข้าวตอนอยู่ห้องแอดมิน
อ่า อ่าฮะ
ไอ้ข้าวทำนั่งทำทักอยู่ซึ่งไอ้หยกไปคนเดียว
เหรอ
ไปคลิปแล้วกัน
เอออันนี้แค่สงสัย อันนี้แค่สงสัย
skip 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 สองคนนี้เขาหายไปไหนวะเขาหายไปทุก turn เลยอะ
นั่นดิ
และดูมันเก็บความลับบางอย่าง
งั้นตานี้เราจะฆ่าคน แต่จะไม่ฆ่าไอ้โน้ตคนแรกเราจะตี ให้โน้ตตีตัวออกห่างจากเรา เราก็จะฆ่ามัน ไม่ใช่ฆ่ามันฆ่าคนอื่น เดินกับโน้ต เดินกับโน้ตไปสักพัก ไปมาเลย คงจะน่าสงสัยถ้าเราเดินกลับมา เฮ้ยอ๋อให้เราเดินตาม โอเค ถ้าเราฆ่าโน้ตเราจะโดนสงสัยเหมือนกัน ไอ้โน้ตไปไกลๆก่อนกูไม่อยากฆ่ามึง ทำให้รู้ว่าเรามีกัน3คน แต่คนนึงก็คือหยกที่หายไป ทีนี้แหละเราไปกดทักแล้วแหละเราไปกดเพื่อที่จะ ต้องโน้ตถูกต้อง กดได้เลยโน้ต
ว่าแล้วต้องเจอศพไอ้เหี้ย กูดูไอ้ที่พยาบาลอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเจอศพเหรอ กูอยู่กัน 3
กูเจอ
เราอยู่กันสามคนกูอยู่กันสามคน
คนกู อยู่กัน 3 คนนะ
เพราะกูดูไอ้สีเขียวไว้ห้องแอดมิ
กูอยู่กันสามคน
กูอยู่กัน3คนนะ
นอ่ะ
กูอยู่กันสามคนกูอยู่กันสามคน
กูอยู่กัน3 คนนะ เพื่ออยู่กัน3 คนนะ
ไม่ครับผมดูอยู่ผมดูอยู่ในห้องแอดมิน
เธอกูอยู่กันสามคน
เราอยู่กัน3คน
อ่ะ
กูวิ่งกันสามคนตั้งนานแล้ว
คุณไม่เชื่อ คุณไม่เชื่อผมคุณโหวตเลย
เพราะตรงนั้นประตูมันปิดจำได้ป่ะแอมตรง
เออ
จำได้แล้วก็
ที่เราออกไปห้องแอด
เออกูยอม
เลยแบบ stick กัน3 คนมาตลอดเว้ย
กูยอมมึงเลยอ่ะโหวตกูเลย
แล้วเราก็ อ้อมซ้ายขึ้นไป
เออมึงโหวตเลย
เราอยู่กัน 3 คนเว้ย
แล้วตอนเราจะลงห้องแอดมินไอ้ข้าวเดินผ่านขึ้นไป
เออเดี๋ยวรู้เลย เอาเลยเลย
มา เดี๋ยวผีขอกินชาบูก่อน
แขนมากแขนมาก
เดี๋ยวก็รู้ความผิดพลาดมันเป็นยังไง
แขนมากแขนมากอุ้ยแขนอะไรขนาดนั้นวะ
กูมั่นใจที่
ไม่แต่แบบกูก็อยู่กัน3คนไงเหลือมึงคนเดียวไงเพื่อนถูกไหม
กดไปก็ได้อะ
เฮ้ยเอาเลยเลยกูเลยกูเลยกู
อย่านะระวังมันซื้อใจนะเว้ยเอามึงโหวตใครเนี่ยโนต
เดี๋ยวมึงบอกกูไหมมึงอยู่กับกูเหรอ
เผื่อไว้ก่อน
เผื่อไว้ก่อน
เลยเลย
เผื่อไว้ก่อนด้วย
อ้าวเพื่อนยินดีต้อนรับ
ยินดีต้อนรับ
ไม่ใช่โน้ตเอ้ยไม่ใช่ข้าว
ไม่ใช่ข้าว
เอาละได้เวลาหาตัวคนร้ายแล้วพวกมึงอะ
เดี๋ยวลาตัวคนร้ายกันแล้วนะพวกมึงอะ ได้เวลาแล้ว ฮะ
ไอแอมมาจากไหน
ว่า เอ้ามาจากชั้นมาจากข้างบนไง
ทำไมโผล่อยู่ๆทำไมอยู่ๆมันโผล่มา
ก็มีคนปิดประตูไงกูเลยไปไหนไม่ได้ไง ก็อยู่ในห้องรวมนี่ไงในห้อง cafeteria นี่ไงก็กูไปไหนไม่ได้กูโดนล็อกประตูอ่ะ
ใช่เหรอ โอ้
กูไปไหนได้ที่ไหนล่ะ แล้วกูเลยวิ่งไปหาไงหาพวกมึงว่าพวกมึงอยู่ไหนกันกูก็อยู่ห้องพวกมึงอยู่ห้องนี้กันกูเลยวิ่งเข้าไปเลย
เหรอ
อ่ะกูก็กลัวตายเป็นรอยไอ้เหี้ย
แต่กูอยู่กับไอ้โน้ตอ่ะ
ก็มึงก็อยู่กันสองคนไงก็ไม่ได้ว่าอะไร
เออ อยู่ๆประตูก็ปิดกูก็งงเหมือนกัน
ก็กู อยู่ห้องประชุมกันกูอยู่ประชุมคนเดียวแล้วห้องประตูมันปิด เข้าใจไหมเพราะเมื่อกี้กูหยิบน้ำอยู่
อ๋ออ๋อ
ผมแบบไม่ได้คิดอยู่ว่าถ้าจะปิดประตูดีหรือว่าจะตัดออกซิเจนดี
อ่า ใคร
ไม่รู้ไม่รู้ผมก็ไม่รู้
<laughs> ไอสัตว์ไม่มันไม่ใช่กูมึงเชื่อกูปะล่ะโนตไม่งั้นกูก็ฆ่ามึงตั้งแต่เฟสแรกแล้วปะ
แต่อยู่ๆมันโผล่มาไงวะ
กูก็เดินเอาไงเพื่อนกูมีตีน
มันโผล่มาแปลกๆว่ะ
อ่ะ กูอยู่ห้องนั้นคือห้องแอดมินน่ะมันสามารถลงท่อได้ที่ห้องเดียวก็คือห้อง O2 แต่กูไม่ได้ห้อง O2 กูโดนล็อกอยู่ห้อง cafeteria กูโดนปิดประตูอยู่นั้นกูไปไหนไม่ได้
ถ้าคนปิดประตูได้ก็ต้องอยู่กับกูเว้ย
ลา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 
<laughs> ละลายเหี้ยเลย
ไอ้ผีมีความสุขขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ไอ้เหี้ย
น่าสงสารว่ะไอ้เหี้ย อยู่ดีก็โดนอยู่ดีก็โดนนัว
เออ
หนาวเหลือเกินผีกลับมาจากงานเลี้ยงแล้วเราอะ
เหี้ยกลับมาไม่จัดเลย เราจะปิดไฟไง ปิดไฟไง เฮ้ยหาไม่เจอหาไม่เจออยู่ไหนอยู่ไหนหาไม่เจอหาไม่เจอ หาไม่เจอหาไม่เจออยู่ไหน หาไม่เจอหาไม่เจออยู่ไหนอยู่ไหน หาไม่เจอหาไม่เจอ ไอ้โน้ตหายไป ไม่เจอ เรามีกฎอ๋อมีกฎนี่หว่าเชี่ย ไม่เป็นไรมันไม่ใช่กฎอยู่แล้ว
นั่นไง
บอกแล้วความเชื่อใจไงไอ้ส
ดีคัรับดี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 
ส กูอุตส่าห์บอกใบ้ไว้ให้แล
ดีครับดี ดีครับดี้
วไม่มีใครฟังคำพูดกู
ดีครับดี
ถ้าไอ้น็อตไม่โหวตกูนะมันไม่โหวตแอมนะป่านนี้จบแล้ว
เลย
ใช่ไหมใช่ไหม
โน้ตมึงจำที่กูบอกไม่ได้เหรอโน้ต
ใช่ไหมใช่ไหม
ไอ้เหี้ยแม่ง
เราได้ความ
กูบอกแล้วความเชื่อใจมันซื้อความเชื่อใจ